สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ที่นี่ที่เดียวให้ก่อนใครนะครับ เพราะเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์รันพนมไพรนะครับเข้าต่องวดก็งวดก่อนให้สองห้าห้าสองก็เข้านะครับงวดที่แล้วก็ให้ หกศูนย์ศูนย์หกก็เข้าอีกนะครับ มาดูกันนะครับว่าหนึ่งกรกฎาคมหกแปด จะเป็นตัวไหนและ จะเข้าอีกไหมก็ขอให้เข้าต่องวดนะครับ เพราะว่าถ้าเลขเข้าเราก็ดีใจนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นแนวทางนะครับก็ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคร่วมกันนะครับเฮงๆปังๆกันทุกงวดอีกนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับตัวที่ผมให้แล้วก็คำนวณออกมาได้ผมก็ปล่อยต่องวดเลยนะครับตัวเลขเราไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับ เราก็จะลงให้หลังวัน ตัวเลขออก บางบางวันก็ถ้าผมว่างผมก็ลงให้เลยนะครับถ้าไม่ว่างก็อาจจะช้าไปสักนิดสักหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง เป็นแนวทางดีๆทั้งนั้นครับที่นำมาให้เพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องไม่ว่าจะเป็นสูตรกำลังวัน แล้วก็ตัวเลขดับ แล้วก็เลขพี่จันเลขวิ่งสนามบินน้ำ เลขวิ่งเงินล้านแล้วก็ ของ เอฟ ซี นนทบุรีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยที่นำแนวทางดีมาให้เพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับรอบก่อนก็เข้าห้าสองตรงๆนะครับของ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับรอบที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเก้าสองตรงๆนะครับใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไปกดดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขของอาจารย์รันวิ่ง บน ออกบนวิ่งล่างออกล่างครับ รอบที่แล้วก็เต็มๆนะครับ แล้วก็ชุดจับคู่ศูนย์หกหกศูนย์ ก็เข้าเลขท้ายสองตัว สำหรับวันนี้ก็ ปล่อยต่องวด ให้ไวให้ก่อนใครเลยนะครับมาดูกันครับหนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ รอบนี้ให้เด่นห้ากับหนึ่งหรือวิ่งห้าวิ่งหนึ่งนะครับ ชุดจับคู่นะครับ วิ่งห้ามีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ เน้นอยู่ที่ห้าเจ็ดนะครับเน้นอยู่ที่ห้าเจ็ดตัวที่วงกลมไว้นะครับ ชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งมีหนึ่งห้าสี่หนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับเน้นอยู่ที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับนะครับ ชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เดี๋ยวเจอเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ มาดูงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วผมก็ให้วิ่ง สามบนวิ่งศูนย์ล่างนะครับ นี่ครับก็มีศูนย์ สาม สาม สอง สาม สี่นะครับ แล้วมีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ก็ตัวเลขท้ายสองตัวล่างก็ออกศูนย์หก ตรงๆนะครับเพราะว่าให้วิ่งศูนย์ล่างนะครับใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับชุดเต็มครับ ชุดเต็มอาจารย์รันพนมไพรมีหกคู่นะครับบนสามคู่ล่างสามคู่นะครับ ก็ ชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เอฟ ซี เยอรมันกับ เอฟ ซี ต่างประเทศหลายๆท่านนะครับบอกว่าอาจารย์รัน ลง YouTube ให้เลยครับอ่าเลขเราเข้าเลขเราแม่นเราลง YouTube ไป คนติดตามเราก็จะเยอะก็จะไวขึ้น ติดตาม ว่าตัวเลขเราเข้ามาต่องวดนะ ต่องวดแล้วก็เลขวิ่งเราเข้าทุกตัวรอบที่แล้วก็ ช่องเราก็ถือว่าเด่นมากของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทางช่องนะครับ ก็แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับตัวเลขไม่ต้องไปกลัวว่าไม่เข้านะครับเลขเข้าก็คือเข้าครับ คนเห็นเยอะก็ ก็ยิ่ง แบ่งปันกันออกไปนะครับ เขาเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เนี่ยแคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับ นะครับ รอบที่แล้วผมให้วิ่งบนสามวิ่งล่างศูนย์นะครับ รอบนี้ผมให้วิ่งบนห้าวิ่งล่างหนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับเผื่อบางท่านไม่ได้เห็นคลิปแรกนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่รอบที่แล้วครับ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับ ออกตัวเน้นเก้าสองตรงๆนะครับเลขก็ไม่เยอะนะครับเลข อ่าชุด มีหกคู่นะครับก็เน้นอยู่สองคู่นะครับบางท่านก็ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเห็นไหมครับ ก็ออกตัวเน้นเก้าสองตรงๆนะครับรอบก่อนก็ออกห้าสองนะครับของ เอฟ ซี นนทบุรีแม่นจริงแม่นมากของอาจารย์รันรอบที่แล้วก็ออกสองห้าก็เข้าเช่นกันนะครับแล้วรอบนี้ อ่า เอฟ ซี นนทบุรีเข้าเก้าสองของอาจารย์รันพนมไพรเข้าศูนย์หกหกศูนย์ส่วนเลขวิ่งทั้งศูนย์ทั้งเก้าทั้งสามทั้งศูนย์ก็เข้าทุกตัวนะครับ นะครับ นะครับ ส่วนใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำแล้วก็เลขวิ่งเงินล้านนะครับนะครับรอบที่แล้วลงคลิปให้นะครับก็เต็มเต็มอีกนะครับชุดออกเก้าสองตรงๆนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งเก้า ออกสามเก้าสองเลขวิ่งเงินล้านวิ่งสองออกสามเก้าสองใช่ไหมครับ ตรงๆครับ ลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกดูครับเพื่อนสมาชิกก็ โชคดีกันเยอะนะครับ ส่วนวันนี้ก็ นำชุด หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดมาให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เป็นสูตรคำนวณสูตรกำลังวันและก็สูตรตัดตัวดับนะครับ ส่วนงวดที่แล้วตัวดับ ผมให้ตัวดับก็เอาอยู่ทุกตัวนะครับดับหนึ่งห้าแปดไม่มีทุกตัวเลยครับรอบที่แล้วนะครับ รอบหนึ่งกรกฎาคมหกแปดเดี๋ยวผมก็จะลงให้อีกนะครับตัวดับ แล้วก็ชุดกำลังวันนะครับชุดกำลังวันรอบที่แล้วก็แม่นมากนะครับเข้าทั้งสามเก้าสองแล้วก็ศูนย์หกนะครับกำลังวันเข้าทั้งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับเดี๋ยวก็ลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี นะครับส่วนวันนี้ก็มาลงชุดเต็มอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นะครับห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง แคปหน้าจอไว้ครับ รอบที่แล้วก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์นะครับ เลขเราเข้าเราไม่ต้องรอนะครับลงให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชอบชุดไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่อง มีโชคร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่นะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ส่วนถ้าเลขวิ่งสนามบินน้ำมาถ้าเลขวิ่งเงินล้านมา ถ้าเลขวิ่งพี่จะถ้าชุดของพี่จันมา หรือถ้าเป็นของ เอฟ ซี นนทบุรีมาผมก็จะรีบลงให้สมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับส่วนรอบที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ของทุกอาจารย์ที่ลงมาให้กับผมก็คือเข้าทุกตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ ฝากชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรไว้แค่นี้ครับ ส่วนชุดสามตัวเดี๋ยวผมก็คำนวณ เด็ดๆอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวก็ลงให้สามตัวครั้งเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพร โชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ